สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News นุ่นเนตรชนก โตดังแล้วเทงาน แค่กินยาแก้แพ้แล้วหลับลึก จากกรณีนี้นะคะก็เป็นกระแสขึ้นมาทันทีนะคะ บางคนก็หาว่า เป็นการทำคอนเทนต์หรือเปล่า หรือว่า เทงานจริงๆนะคะ หรือกินยาแก้แพ้แล้วเผลอหลับลึกไป จากกรณีนี้เจ้าของแบรนด์ก็ได้โพสต์ข้อความถึงน้องนุ่นเนตรนะคะ หรือ นุ่นเนตรชนกดำดง นางเอกลิเกชื่อดังเทงานนะคะไลฟ์สดติดต่อไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายผู้ใหญ่ ซี อี โอ ต้องมานั่งรอ พร้อมเรียกร้องให้น้องนุ่นออกมารับผิดชอบอย่าคิดว่า เอฟ ซี เยอะแล้วจะมีคนปกป้อง ผิดก็คือผิด ต่อมาก็ได้อัปเดตว่าทีมงานน้องนุ่นติดต่อมาเคลียร์กันแล้ว ซึ่ง น้องนุ่นเนตรชนกนะคะ หรือดำดงคนดังกล่าวก็คือ นุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรนั่นเอง หรือที่รู้จักกันในชื่อของนุ่นดำดง โดยเจ้าตัวได้อัดคลิป ไว้นะคะ อัดคลิปขอโทษไว้ ยืนยันนะคะว่าไม่ได้เจตนาเทงานหรืออ่าใดๆทั้งสิ้น แต่เพราะกินยาแก้แพ้แล้วหลับลึกนั่นเอง เรื่องเทงานดังแล้วเทงาน ก่อนอื่นตนเองก็ต้องขอโทษผู้บริหารแบรนด์กังนำด้วย ขอโทษพี่เฟิร์นเรื่องของเรื่องก็คือนะคะ น้องน้องนุ่นเนตรชนกก็ได้ ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ออกมาเล่าเรื่องประมาณว่า ก่อนหน้าวันนัดนะคะ คือวันที่สิบ นุ่นได้ไปงานลิเก ระหว่างเล่นลิเกนั้นนะคะ ก็มีผื่นขึ้นที่หลัง กลับมาบ้านก็เลย ตัวเองก็เลยกินยาแก้แพ้ไป เพราะกลัวจะเป็นไข้ก็เลยกินยาดักนั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งน้องนุ่นก็บอกว่า มีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวด้วย กินยาแก้แพ้ไปก็เลยหลับลึกยาวนั่นเองนะคะ แล้วก็มาสะดุ้งตื่นอีกที ตอนหกโมงกว่าๆเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่ง ก็ หกโมงก็คือหกโมงของวันที่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะของวันนัดเลย ก็เลยตื่นขึ้นมาก็รีบยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาหรือเอาโทรศัพท์ขึ้นมาดู ก็รู้ว่ามีคนติดต่อหนูมาเยอะมาก ซึ่งไม่มีใครติดต่อหนูได้เลย ด้วยเวลางานมันคลาดเคลื่อน หนูก็เลยส่งข้อความไปขอโทษพี่เฟิร์น บอกเขาไปตรงๆว่าหนูเพิ่งตื่น หนูกินยาแก้แพ้ไป ก็จริงๆแล้วไม่ใช่ดังแล้วเทงาน ไม่มีเจตนาเลยสักนิดนะคะ น้องนุ่นก็ได้ออกมาพูดว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ดังแล้วเทงาน เพราะว่าไม่มีเจตนาเลยสักนิดนะคะ ไม่ได้ตั้งใจเลย ไม่ได้เจตนาที่จะทิ้งงาน ซึ่งตนเองก็บอกว่ามันทำไม่ได้อยู่แล้ว แต่สำหรับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น น้องนุ่นก็ออกมายอมรับว่ามันเป็นความผิดของหนูเอง เป็นความผิดของตนเอง เราหลับหลับไปโดยไม่มีใครติดต่อเราได้เลย เป็นความผิดพลาดของนุ่น และนุ่นก็บอกว่าขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียว ขอโทษจริงๆ ขอโทษจากใจเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นคำขอโทษจากนุ่นเนตรชนกดำดงนะคะ จากนั้นเนาะ อ่า บางบางคนก็ได้โพสต์นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับได้เห็นดังนั้นก็ได้โพสต์ประมาณว่าน้องนุ่นที่เทงานไปช่วย อ่า ออกมาแสดงความรับผิดชอบในการเทงาน อย่านิ่ง อย่าคิดว่าดัง อย่าคิดว่า เอฟ ซี เยอะ อย่าคิดว่ามีคนปกป้อง ผิด ผิดก็คือผิด อันนี้ก็คือจาก อ่า เพจ Facebook คนที่ใช้ชื่อเพจ Facebook ว่าวรรณภาพงศรนะคะ นี่ก็มีหลายๆ เอฟ ซี หลายๆคนก็สงสัยว่า อ่า เอ๊ะ มันเป็นยังไง มันเกิดอะไรขึ้นนะคะค่ะ และเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่านุ่นเนตรชนกออกมาขอโทษแล้วก็ยอมรับผิด แล้วพูดอย่างไรพูดว่ายังไงนะคะ เรื่องนี้เดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ คือ เรื่องนุ่นเนตรเทงาน ดังแล้วเทงานนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอโทษนะคะ ขอโทษทางผู้บริหารแบรนด์กังนำ แล้วก็ขอโทษทางพี่เฟิร์นนะคะสำหรับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น คือเรื่องของเรื่องนะวันนั้นนะคะ ก่อนหน้าวันนัด คือวันที่สิบ วันที่สิบนุ่นได้ไปงาน เอ่อ งานลิเกค่ะ และระหว่างเล่นลิเกมันมีผื่นขึ้นที่หลัง พอกลับมาบ้านหนูก็เลยกินยาแก้แพ้ไป เพราะว่าหนูกลัวเป็นไข้ มันขั้นเนื้อขั้นตัวเป็นผื่นด้วย หนูก็เลยกินยาแก้แพ้ไป แล้วก็หลับ หลับลึกเลย หลับยาวเลย แล้วก็สะดุ้งตื่นมาอีกทีตอน ตอนหกโมงกว่าๆ เกือบๆทุ่มหนึ่งของวันที่สิบเอ็ด คือวันนัดเลยค่ะ หนูก็เลย หนูก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาดูก็คือแบบมีคนติดต่อหนูมาเยอะมาก แล้วหนูไม่มีใครติดต่อหนูได้เลยค่ะ แล้วก็ด้วยงานมันคลาดเคลื่อนเวลานะคะ หนูก็เลยรีบส่งไปหาพี่เฟิร์น ส่งไปขอโทษเขาว่า แล้วก็บอกเขาไปตรงๆว่าหนูเพิ่งตื่นเนี่ย หนู หนูเพิ่งตื่น หนูกินยาแก้แพ้ไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่งไปขอโทษเขาตอนนั้นเลยนะคะ แล้ว เอ่อ จริงๆแล้วคือหนูอะไม่ใช่ว่าดังแล้วเทงานอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ คือหนูไม่มีเจตนาเลยสักนิดนะคะ ไม่ได้ตั้งใจเลย ไม่มีเจตนาเลยนะคะ กับการเทงานทิ้งงาน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะวันที่สิบเอ็ด สำหรับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น มันเป็นความผิดของหนูเอง คือเรา เรา เรา เราหลับโดยที่ไม่มีใครติดต่อเราได้เลยนะคะ มันเป็น มันเป็นความผิดพลาดของ ของตัวนุ่นเองนะคะ ขอน้อมรับไว้แต่เพียงคนเดียวนะคะ แล้วก็ขอโทษจริงๆ ขอโทษจากใจนะคะ